สวัสดีค่ะ สวัสดีจากประเทศ spain นะคะ วันนี้ว่าพามาเดินตลาดนัดนะคะ แถบนี้จะเป็นพวก ผักผลไม้นะคะ คนเยอะมากเลย แล้วก็อากาศก็ร้อนมาก จะให้ดูมะเขือเทศที่เราไม่เคยเห็นนะคะ นี่ ลูกใหญ่แล้วก็ ลักษณะลูก มันแปลกประหลาดนะคะ คนเยอะมาก ขายดีมากเลย ร้านนี้ขายชีส ขายชีส ขายฮอทดอก มีหม่ำด้วยนะ อันนี้หมูสามชั้นเค็ม พวกเปปเปอโรนีนะคะ พวกไส้กรอก โอ้ คนเยอะมากเลย ขายดีมาก แต่เราไม่ได้ซื้อนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำกินเนาะ ทางนี้นะคะ นี่ดูแตงโม ให้ดูแตงโม ลูกหนึ่ง พี่กี้ ดูแตงโมลูกหนึ่งเด็ แบบหิ้วไม่ไหวอ่ะ แล้วก็ราคาถูกด้วยนะคะ ไม่แพง spain นะคะ spain ตอนนี้ว่าไปเที่ยวที่เดนมาร์ก แต่ว่ามีที่ปาดกินนะคะ เพราะว่าอยู่บ้านเพื่อนก็กินหลายคนมันก็ซื้อ2ลูกมั้ง มันก็พออยู่พอกินกัน แต่ครั้นี้ถ้าเราอยู่ในโรงแรมนะ เรากิน2คนผัวเมีย <laughs> ไม่ต้องซื้อนะคะ แตงโมลูกใหญ่ขนาดนี้ดูเชอร์รี่งามงาม อันนี้สมุนไพร สมุนไพรนะคะ โอ้ตะกี้นี้คนเยอะมากเลยอะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ ตลาดนัดวันอาทิตย์ อยู่ข้างหน้า หน้าโรงแรมแม่ว่านะคะนี่ โรงแรมแม่ว่าอยู่ข้างหลังนะคะนี่ โรงแรมอยู่ข้างหลังทางนู้นนะคะ แล้วตรงนี้ก็เป็นตลาดนัด เดินมาค่ะ เดินมาจากโรงแรม มาแวะตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเที่ยวที่อื่น เหมือนตลาดนัดที่เมืองไทยเลยนะคะ แต่ที่บ้านนะว่านะคะ ที่ประเทศไอซ์แลนด์ไม่มีนะคะแบบเนี้ย เพราะมันหนาวเนาะมันจัดข้างนอกแบบนี้ไม่ได้ แล้วคนมันก็ไม่มีเยอะ เขาจะมีตลาด ที่แบบเช่าที่อยู่ข้างในอาคารนะคะ แต่มันก็ไม่ได้มีคนเยอะขนาดนี้นี่ นี่มาเจอของดีนี่ มาเจอหินนำโชคนะคะ มีมังกรด้วย มีเซียน 3 องค์ มีเซียนทั้ง3แล้วก็อันนี้เป็นบาท เป็นบาทของที่เขาไว้ตีหนำโยนะคะ พุทธหนำโย ใช่ไหมนั่นยายเล่นของอ่ะ ยายไปวนบาทเรียกลูกค้าแล้ว ยายสายมูนะคะ ของก็จะ ของเยอะนะคะ เหมือนกันทุกๆร้าน แต่เราก็มาเดิน ปล่อยอารมณ์ฆ่าเวลา เราว่างเราก็มาเดินปล่อยอารมณ์ฆ่าเวลานะคะ อยากซื้ออะไรก็หาเอานะคะ แต่เสื้อผ้าแบบนี้มันไปใช้ที่ประเทศเมืองหนาวไม่ได้นะคะ เพราะมันบางเนาะ มันใช้ซื้อแล้วก็ใช้อยู่ที่นี่นะคะ เอาไปใช้บ้านว่าไม่ได้เพราะมันหนาว อันนี้เป็นเสื้อผ้าเมืองร้อนนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย นี่เราเพิ่งเดินได้แค่ซอยเดียวอยู่เลยนะคะนี่ มันมีตั้งหลายซอยนะคะ โอ้คนเยอะมาก ราคาก็ไม่แพงนะคะ ของกินของใช้ของอยู่ของกินเขาราคา ไม่แพง เดินกลับมาตลาดนะคะ มาดูผัก ดูดิ อากาศเขาดีเนาะเขาก็ปลูกได้สวยๆ ผักเขาก็อุดมสมบูรณ์ อากาศเขาร้อนนะคะ ปลูกผักได้ ปลูกผลไม้ได้ดีๆทั้งนั้นเลย แล้วก็ราคาก็ถูกด้วย อันนี้เหมือนหัวปีเลยอะ แต่เป็นหัวหอม นี่ คิดว่าหัวปีมองไกลๆที่ไหนได้เป็นหัวหอมนะ <laughs> หัวหอมยักษ์ <laughs> คิดว่า หัวปลี อันนี้ก็หัวหอมใหญ่ แต่ว่าจะซื้อที่ กิ๊บติดผมนะคะ จะซื้อกิ๊บติดผม เดี๋ยวหากิ๊บติดผม ติดใจแตงโม แต่เรากินแล้วนะคะ เมื่อเช้านี้กินแตงโมมาแล้ว ที่โรงแรม แตงโมขายดีมาก ร้านไหนก็ ปาดไม่ทันเลยนะคะ แตงโมปาดไม่ทันเลย ขายดี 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 เดี๋ยวให้ดูกระหล่ำปี ให้ดูหัวกระหล่ำปีเท่าหัวคน ใหญ่ไหม ดูหัวเซเลอรี่ หัวเซเลอรี่ อันนี้หัวกระหล่ำปีใหญ่มาก ใหญ่มากนะคะ ลูกพีชลูกท้อ โหเยอะมาก สดๆเลย เมื่อกี้ที่เราเข้าไม่ถึงนะคะ ร้านตรงนี้ เพราะคนเยอะ อันนี้ว่าจะให้ดูเนี่ย มันจะเป็นพวกฮอทดอกไส้กรอกซาลามี่ แล้วก็เปปเปอโรนีนะคะ มันรสชาติเค็มนะคะ ส่วนมากหนักเค็ม เดี๋ยวเราไปทางนี้ดีกว่า ดูให้ดูให้ดู โอ้โหคนเยอะมากเลยอะ พริกหยวกก็เบลอแตงก็เบลอ โอ้โหขายดี ขายดีขายดี แก้วมังกรก็มี ราคาไม่แพงนะคะ ราคาไม่แพง ดูถั่วลันเตา ถั่วแปบถั่วแขก ว้าด ดูตรงนี้สลัดนี่ โห เยอะมาก เยอะจริงๆ ตลาดของกินนะคะเชอรี่ เชอรี่สดๆเลยแค่4 ยูโรเอง 4.99 ก็ตีไป5แตงโม แตงโมก็แดงแดง นี่ ฝั่งทางนี้เสื้อผ้านะคะ ของเยอะแยะเลย ร้านไหนพูดดีเราซื้อร้านนั้นนะคะ เพราะว่าร้านค้าเยอะ คนซื้อเขาไม่ง้อคนขายนะคะ เพราะว่า มันขาย ร้านค้ามีเยอะหลายร้านนะคะ ขายของเหมือนๆกันด้วย คนซื้อก็ไม่ต้องง้อคนขาย คนขายต้องง้อลูกค้านะคะ แต่ว่าก็จะตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าที่ประเทศว่าไม่มีนะคะ ตลาดแบบนี้ <laughs> ไม่มีจริงๆ มันจะมีของในห้างขายในห้าง แล้วก็จะมี ตลาดเล็กๆ เป็นตลาดมือสองนะคะ ที่เขาเปิด ขายในอาคารนะคะ ถ้าจะแบบ ของเยอะๆอย่างเงี้ยไม่มีหรอกนะคะ พอเรามาเห็นตรงนี้เราก็ดีใจเนาะของเยอะแยะ เดินเพลินค่ะ ดูไป อาหารตา เมื่อกี้เห็นยายคนหนึ่งถือ ชุดผ้าปูที่นอน เดี๋ยวเราจะตามหาร้าน ชุดผ้าปูที่นอนนะคะ แต่ว่าสนใจชุดผ้าปูที่นอน เพราะว่าชุดเสื้อผ้าแบบนี้นะ แบบนี้มันใช้ที่ประเทศ ใช้ประเทศเมืองหนาวไม่ได้นะคะเนี่ย แบบเนี้ยชุดอย่างเงี้ย มันใช้ไม่ได้ ก็เลยไม่ค่อยหืออือกับพวกเสื้อผ้านะคะ ร้านนี้รองเท้ามีแต่สวยๆ โอ้คนเยอะแยะมากเลยแล้ววันนี้เป็นวัน สิ้นเดือนนะคะที่เงินเดือนบางคนเขาได้เงินเดือนแล้วนะคะนี่ ตลาดก็จะคึกคักเนาะ ขายดี ตาดีได้ตาไร้เสียนะคะ นี่ ทองทองทอง เจ้ากี่บาทดี สวยๆทั้งนั้นเลย ไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้นะคะ นี่ค่ะสวยๆสวยๆ ไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้ ใส่ได้ฉาบฉวยสวยงาม สวยๆสวยๆฮัลโหล
Hello. Mira la Pandora.
สวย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 
Tú no eres así, tu hijo será igual.
มาดูร้านนี้เว้ยกี่กันนะ พี่กี้ ให้ดูร้านนี้ สวยสวยสวย
Yo cuando fui al médico con mi hijo le
ดูร้านชุดว่ายน้ำดิ มีแต่สีสันฉูดฉาดสดใส ร้านชุดว่ายน้ำนะคะนี่ สีแบบแป้นๆทั้งนั้นเลยนะคะ สีแป้นๆทั้งนั้นเลย รองเท้าก็สวย หาร้าน ไอ้ผ้าปูที่นอนยังไม่เจอเลยนะคะนี่เดินมาตั้งนานแล้ว นี่ไงเจอแล้วนี่ เจอแล้วเจอแล้วนี่10 ยูโรนี่ Ekki passa fyrir okkur? ไม่พัดซาดมันสำหรับเตียงเด็กนะคะเนี่ย แต่ลายมันสวยมาก ชอบแบบลายๆ มันไม่มีชุดใหญ่
El relleno te sale en 4 euros, ¿vale? Venga, nos vemos.
นี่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 มาดูร้านนี้ Kika room first ใช่ไหม มันเป็นเตียงแค่150นะคะ เตียงเล็ก มันห่อ มันปูเตียงของเราไม่ได้นะคะ นี่เตียง90อันนี้เตียง90แต่ผ้ามันสวย <coughs> ดู รายได้แบบเรานะคะ ไม่ต้องไปซื้อของจริงนะคะ <laughs> เอาของแบบนี้ แฟชั่นนะคะ นี่ใช้ได้ เราไม่เน้นของจริงที่แพงๆนะคะ เราเน้นของใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันนะคะ ขาดก็ไม่เสียดาย หายก็ไม่เสียดายนะคะนี่ ราคาเป็นกันเองนะคะ สุดยอดเลย คนแย่งกันซื้อเลยอ่ะ
Esa era la casa de...
โอเค ทางนี้เซ็ต สีขาว มันเป็นเสื้อผ้าแบบนี้มันใช้ที่ประเทศหนาวไม่ได้นะคะ เพราะมันบาง เราซื้อแล้วก็ใช้อยู่ที่นี่แค่ แต่ว่าจะอยู่ที่นี่แค่2 อาทิตย์นะคะ แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง ซื้อเยอะ เพราะว่าเสื้อผ้าที่ เราซื้อมาแล้วทุกๆวันเนี่ย ที่เราเดินเที่ยวเราก็ซื้อวันละอันละอันละอัน มันก็เยอะนะคะ อันนี้แบบโทนลายเสือสวย มันไปใช้ที่ประเทศขอว่าไม่ได้นะคะ เราอยู่แต่ในบ้านนะใส่อย่างเงี้ยใส่อยู่บ้านได้ แต่เรา ก็ไม่เอาไปนะคะมันไม่คุ้มค่าในการถือ โอเคเราเดินมา ทางนี้ เมื่อกี้นี้ เดินมายัง ดูดิ เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อของที่ยี่ห้อแพงๆนะคะ แบบนี้ถ้า อยู่ที่ประเทศไอซ์แลนด์นี่แพงมากนะคะ เสื้อยี่ห้อเนี่ย เนี่ยของตลาดนัดเนี่ย ใส่ได้ ซักพังก็ไม่เสียดาย หายก็ไม่เสียดาย ลูกทำหาย ก็ไม่เสียดายนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย โอเค คลิปนี้ว่าฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่า ข้างในนี้ข้างหน้านี้นะคะ คนมันจะเยอะนะคะ แล้วจะถ่ายลำบาก อุ้ยนี่เหมือนลูกกระท้อนเลย เดี๋ยวดูนี่นี่ เหมือนลูกกระท้อนเลยอะแต่มันเป็นลูกอะไรเนี่ย ลูกท้อมั้ง ข้างหน้านี้คนเยอะนะคะ นี่มันจะถ่ายวิดีโอลำบาก แต่ว่าต้องจบคลิป แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่เดินตลาดนัดด้วยกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใน คลิปหน้านะคะ ให้ดูแตงโมอีกทีหนึ่ง แตงโมใหญ่มาก โอเคค่ะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ